และช่วง Trunk ท้ายกับ T-SUIT ครับเราจะมาลองดูกันว่าความจุห้องสัมภาระด้านท้ายเนี่ยมันจะจุกันได้มากขนาดไหน ก่อนอื่นต้องบอกว่า CX-5 นะครับทุกรุ่นนี้มีความจุ Trunk ท้ายเท่ากันคือ 505 ลิตร ถ้าเทียบกับ CR-V เนี่ยมัน 522 ลิตรนะครับมันจุเยอะกว่านี้นิดนึงนะครับแต่ผมว่าเท่านี้มันก็จุโอเคแล้วนะถือว่าต่างกันนิดเดียวกับ CR-V จุจะเป็นยังไงนั้นเราลองไปดูกันครับผม ฝาท้ายไฟฟ้านะ อันนี้ครับเฮ้ยคุณแทนคุณมินนอนอะไรอยู่ข้างใน
ก็มาทดสอบให้คุณผู้ชมดูไงครับว่ามันจุมากแค่ไหน
แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับความจุทางด้านท้าย
ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ ขนาดผมเนี่ยที่สูง 180เนี่ยเข้าไปนอนข้างในเนี่ยยังมีที่ว่างข้างในเหลือค่อนข้างเยอะเลยฮะ
คุณหนักเท่าไหร่นะ
70 ครับ
70ต้องขดตัวเยอะอะไรอย่างงี้ไหม
ก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นต้องแบบตัวแบบขดงอไปเลยอะครับ
ผลพิสูจน์แล้วนะครับว่าทางด้านท้ายเนี่ยคนสูง 180 หนัก 70 ยังนอนได้อยู่แปลว่าสอบผ่านนะครับผม
ใช่ครับ